เหรอตีนี่ทึกใจเหรอตีบัดเนี่ย ทึกใจเหรอตี
ถึกเจออ้าย
ทึกใจเนาะ คักบ่
คัก
คักเนอะ
คักเขาบ่ด่าบ่หยังเขาบ่ตี
เออเขาบ่ด่าบ่ตี เออทึกใจโอเนาะบ่ด่าบ่ตีเนาะมีแต่เอาใจนี่เอาใจเก่งบ่
มัน
ผู้ดีอ้าย
พอดีเออพอดี
พอดี
<laughs> บ่เช้าแล้วโอเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มีไอ้เฟืองอยู่นำเนาะเดี๋ยวเนาะ
เพื่อนก็มาอยู่
อืม
อยู่เป็นพระเลี้ยงลูกเข้า
สบายดีท่านผู้ชม คลิปนี้สิไปเบิ่ง สาลีว่าอยู่เทิงเพิ่นซั่นกับบ่เฟือง คู่ฮักกำลังว่านแวว โอ้กำลังทางหมดแล้วนี่ ทางเป็นนะแต่มื้อนี้อากาศฝนย่อยหน่อยนึง อยู่หันบ่อยู่หื้อ สบายดี สาลี ไอ้เฟือง
โอ้มาไวแท้
อ้า โอ้ยเฮ็ดจังกันอยู่ บ่ว่าทั้งเว้นทั้งคืน
นอนโอ้ มันตก
เออ อ่ามื้อนี้เขาบ่มาฟักยาหวะ
บ่ยานี่ยังไล่
อย่างแรกนี่
เออไล่แล้วสั่งเขาพัก
รีดิ
นอน
นั่นนั่งหั่น
นอนเล่น
เอาซื้อจักรตึมหน่อยนึงหวะ
เอออันนี้ตัวมาซื้อตัวใหม่นะ
อืม
ซื้อตัวใหม่ละอันซองไอ้น้องเขาดูดูดอันน่ะนี่นะ จออยู่นี่เออ
ตัวลูกนี้ เจาะแล้วแล้วแล้ววันนี้บ่
แล้ว แล้วแล้วสิบแปดล้าน
เออ
เอา
สมควรเนาะแพงเนาะ
ยอมเลยเอามาฮอตเศร้านะ
อ่าฮอดวังนึงไง
น่ะ พอสองคนยังลมนั่งอยู่นี่ลมกันแม่ไปเตียวน่ะ เอาไอ้แก้วอาชิมาละเอาอีนี่ว่าบ่มาแล้วฝนตกไอ้แก้วบ่มา
มาแล้วโอ้มันตกอยู่แถวน้ำปุ้ยมานี้
น่ะโอ้
อยู่พุ่นบ่ตก
ไม่ได้ข่าวหรอก
ยังหันกินเถอะห้าก็ฮอด
ยัง มีแต่ไข่ได้เลยนะ
ว่าเหาะกินมาแล้วว่าอยากดอกอืม
น่ะ นั่งเถอะ
อืม เออป้าดูเขาเห็นยังไงน่ะ
ส่วน
โง่นี่ป้าถู หาเห็น
เขาเออมัน
ป้า <laughs> อ๋อเฮ็ดไรเหรอเนาะ
โอ้สุดสุดมุม
พุ่นน่ะ ชิวเข้าน่ะ อ๋อพี่
เขาก็ได้ตกยาสันฝนตกเมื่อคืนหนึ่งงับ
โอ้ของยาเนี่ย
แม่นละ
ตกแล้วเนาะ บุทึกตีบุทึกตี ฝนบุทึกตี
บ่
เข้ามากวนแล้วเนี่ย
มาแล้ว
เออหาไปไม่เนาะ
มันก็ พาไปดู
อืม เดี๋ยวพาทุกคนไปเยี่ยมมันกัน
ทำหน่อยคุณท่าน
มาอยู่ละไปแล้ว ลงไปรู้เมื่อกี้นี่
อ้ายติดเนี่ยออกไปป่าพาบักหลอดไปสองมือมันฝนตก
เออ
แม่น
ว่าอ้าว
อยู่ว่าอยากกินปูมันเปิดพาบักหลอดเปิด
บอกในว่าถ้าไอ้มาก่อนมือเศร้าไอ้สิไปห้าสินะ ปะปะกันซ้ำ โอ้โถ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  พี่ ว้าแคมป์คนงานจีนอยู่เต็ม น่ะ นี่พี่ได้ออมพี่หมดได้ยัง จงฮอดพุ่นได้ พุ่นเอาน้ำเฟืองเนาะ อ๋อ
ฝั่งนั้นพอเช็ดไป
อืม ก็ฮักดี พอได้กินอันนี้ก็อันอันตกเกตเขานะ ตกเกตเขาบอกเอาไปเลยเนาะ เป็นจะได้ไปหาสลีไปก่อนละ
ไปกวดมากวดได้ชม
สองสามมือเป็นจังไงปกติในลูกอะ
ปกติ
เบิ่งเพจได้แล้วบ่
บ่
บูผู้หญิงผู้ชายเถอะ
บ่ เขาไม่ได้ว่า มันยังน้อย
อย่างน้อยที่เนาะ
ผมพูดเนาะ ไปวันนี้นอนมากลับ
กลับ
เอาอย่าง
เอินสนุกบอกตี
บ่
เราสินั่นสิโอนหอมกันเลย
ว่า
ปานนั้นก่อน เอาไปไว้ก็ได้นะ เอาเติมสิบสามท่งเอาตามคนสร้างนะตัวเก้ากันยังอยู่เด้ เออพอดีเข้ามาสร้างเนี่ยมันพอสิบสามเราไปโปะ ไปโปะสนามกันแล้วก็ สีฟ้าไปให้เขาแล้วกันแล้ว วันนี้พุทธสร้างจึงเอาไปเอา พุทธสร้างก็เอาไปโอ้หลังไล่เอาเนาะ
อ๋อ
เอาไปได้ซื้อให้ว่ารถนะ
ตักพันเทพพันผู้พันเทพบหนึ่งตันสอง
คือเห็นเหมือนเห็นไทยลงเฟซอีดัก รถไทยรถไทยลงเฟซนะ
อันนั้นรถพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย ก็จะเอารุ่นนั้นนี่ก็
น้องสาวอยู่อันนานี่นะน้องชายนี่นะ
เออ รุ่นสิบสาม ป้าไปให้เขาเจ้าอยู่อเมริกา นี่ก็แม่นหมดนะ
นี่ไง
ไอ้ช่องนั้นโอ้สลี เออเป็นจังใด แต่พ่อมาแล้วม่วนบ่ ม่วนอยู่บ่แต่พ่อมาน่ะ แต่ต่อแข้งต่อข้าแล้วเนาะ ยันข้าบ่ครบแข้งบ่ครบ โอ้ยก็มีความสุขแท้อยู่บ้านเฮาต้องเรื่องนั่นเนี่ย เอาเฟืองไง บ่ไปแซ่กระไดแล้วเนาะเนี่ยเนาะมีเพื่อนๆแล้วเด้เนาะ <laughs> ว่าละเยี่ยม <laughs> แล้วก็จะโอนเงินมาให้เราสิโอน
บ่ได้ไปใส่ เออเมื่อก่อนน่ะออกไปนาแวนเนาะไปรวม
เริ่มยัง
รวมอันน่ะอันนี้นะ โอ้ จด พลเมืองนี่นะ
เออเขาสำรวจพลเมืองเนี่ย เอายัดสำคัญรถเขาสิไปเอาใส่ท่งตึม
พยายามน้อยแค่ ไรน้อย โอ้ยแย่ไม่ใช่
ใส่ท่งก็ได้ใส่ท่งยาวเลยค่อยสิเอาไปใส่ท่งอันเรื่องอยู่ค่อยสิเปเอา เออใส่ท่งเดียวเขาเลยเลย บ่ซ้ำกันเลยท่งนั้นก็ได้ เออ เออไปนั่นแหละ สิไปยัดใส่ท่งนั้นเนี่ยเปเอา ตัวเก่าหันสาว ตัวมานี้สิบสามสามเป็นสามสิบสามแล้ว สิเอาโอนหาสนุกเอา ฟังเขาเจ้ากัน ปล่อยเขาบ่สร้างเรามีผู้ซื้อเฮาบ่ได้โฆษณาได้เด้เนาะ
แม่นแหละ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้โอ้
อันนี้มีแต่ เรา
มีแต่คนฮู้กันแล้วซื้อซื่อ
อืม
ช่วงนี้ก็มิดไปได้เข้าบ่นั่นเด้
ถ้าแต่มือฮะนะอันนี้นะ
อืมคันได้เบอร์แล้วก็
ถ้าแต่เบอร์เบอร์อันนั้นเข้ามากวดแล้วเขาว่ารอก่อนเขาว่า จักจะออกเดิน งั้นแต่เขาว่าบ่เดินบ่เดินบ่นะ เข้ามาประกวด มันเกมมันเรื่องอันนี้ ไป
ให้นั้นบ่เต็มดีปานใดทางให้เขาทางลงเด้ ทางทางทางลง
เดี๋ยวนี้อันน่ะจูเอา อัดเดี๋ยวนี้เฮ้ออันน่ะจูคนป่าเขาอัดบัดนี้
เออเขาก็เฮ็ดอัดนำเขาก็ทางลง
อืมเฮ้อแต่เขาเฮ็ด
เขาก็ทาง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 ลงแน่นๆเอามันเพราะมันยามันแห้งเด้คันเฮาไปเฮ็ดร่วมได้แล้วมัน มันเป็นบ่งาม
บัดนี้แอบเขาอัดเลยทีนี้
เออ
คันว่าเมื่อเฮาปรุงยาสิกะ แม่เฒ่ามีแล้วก็อีลี่กับอันอีติ๊กหั่น
เออพอเข้าเดมีเวียกเฮ็ดเนาะ
แม่นแหละเขาอัดยามได้แล้วแล้วก็เอาเงินให้อัดยามเนินแล้วเอาเงินให้เดี๋ยวนี้นะ
เออเออเออ
เขาแอบเขานี่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออเออไว้นั่นเอา
ยังแต่ไอ้แพทย์ตัวนี้นะ
เออผู้เฒ่าเด้นะ
อืมไอ้แพทย์มันสั่งให้ มื้อนี้ว่าจะออกไปซื้อปลาดุกให้เขากินนี่ ฝนตกบ่ได้ออกไป
แล้วพอเฒ่าจันทร์มันพาครัวให้เรากิน
อ้าวมันเพ่ขั่ว เฮาคั่วแล้วก็เอิ้นเขามากิน
เออเออ
สองไอ้น้องฮะซอกคนจ้างเฮอคั่วให้เขากินมันบ่ได้ บ่มีนะ เขาว่าแพงโพด
บ่มีแต่นั้นแม่เอาเอาเข้าไปปะให้เราเอาคันว่าซั่น
เขาไม่มีเขา เขายังว่าอยู่เบิ่นก็มี
อืมบ่ย้ายไปแต่ละลังเลยเพราะเขาอยู่ในนั้นย้ายผู้ละน้อยเอาผู้ละมื้อละสี่ห้าโลเอาสี่ห้าโลก็ไปกดเบิ่งขึ้นมาเลยให้เขาอีกเอา
มื้อนั้นนี่เฮาซื้อมาสามเป่า แบ่งเลยแบ่ง
อืม
อีติ๊กก็ครึ่งหนึงแม่เฒ่ามีก็ครึ่งหนึงแล้วพอเฒ่าจันนี่แบบว่า
บ่ต้องให้เราแล้วกันละ
อีติ๊กกิน
เออ
แม่เฒ่ามีนี่นะแบบเราเราบ่คั่วจักเทื่อเนาะ แล้วจุผู้ชายหั่นเขาไปอยู่ป่าอยู่บ้านน่ะออกไปป่าเปิด
เออ
บักนู่นบ่อยู่เลยตอนนี้ ไปจะได้เดือนนึง
ไปแต่แต่นั้นนั่นเครียดยัง
เครียดไอ้ติ๊กกับไอ้ลี่บ่มักตัวเอง ไอ้
เครียดเครียดอีหลีบ่มัก
เออเขาบอกเฮ้ยอีลี่นี่เอาบักนุ่นได้ต้นซาก
เอา
อีติ๊กบ่เอาเฮ้ยอีลี่เอาอีลี่ก็บ่เอามันเครียดโอ้นี่
อ๋อ
ไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมาเฮ้ยเอาซะเลยว่า ให้ บอกเอาบักนุ่นให้เลย
บ่อีหลีเอาโอ้มันสิไปเอานะ
มันให้เลย
เอาไว้ติ๊กเอานี่แค่นได้
บอกมันเอามันให้เลย
สิไปเหยาะผู้อื่นโอ้ย อีหลีเป็นของตัวเองอยู่ดีเหรอวะเนี่ยเออ อีหลีเนาะ ไปไปนั่งพุ่นไปหาสลีพุ่น ไปหาสลีเด้
เอาไปเที่ยวได้ ไปเที่ยวได้
ห่วงนี่ห่วงเจ้านี่ เก็บ ให้โตะสับโอ้ เอ๊ะ พวกคนรอดิ แต่ห่วงพ่อนี่ เดี๋ยวนี้นะ ห่วงพ่อไปใช่นี่ นั่งดีๆเออ ค่ายเนี่ยก็ ค่ายค่าย ค่ายห้อยเอาไว้นี่ โอ้มาแล้วฝนตก
น่ะโอ้ค่อยมามันนั้น
มาตกอยู่บอนอันนี้นะตกอยู่บอนอัน เอาแต่อันนี้ว่าที่เด็ด
เอาเลย
พนอันน่ะน้ำปุ๋ย
นะ แค่แต่ทางเราดีแล้วเนาะ
โอ้ย
ดีโอ้ดีฮอนนี่ซื่อๆนะ
ดีดีเขาขี้ต้มเป็นห่มเนาะ
เออ
แล้วมันมื่นน่ะขนาดรถอันค่อยเอารถสูงมาได้
น่ะ
รถสีแดงหั่นน่ะ
เออ
ปานนั้นก็ยังสีลมสองเทื่อสามเทื่อว้าขับรถน้อยมาลมเลย
แม่นเอา
เออ
เห็นมันนั่นเนาะสองไอ้น้องเอาไปพิษกันนอน
มัน
เอาจวนเข้ามากวดยาเนี่ยจะไปกินข้าวอยู่นี่นะ มีหมอหนึ่งหายแต่หายว่าป้าคันอยู่บ้านเฮาลงไปตีออกมานั้น
โอ้กระโดดบักดัง
แม่น
คลิปอันบุญนำเอาลงนะ
เนาะ
อ้าเถอะเบิ่งพระต่อพระแส เป็นข่าวดังใหญ่เลยไดทั่วประเทศบ่เป็นข่าวระดับแขวงเด้
มื้อนั้นน้องนกพัดเฮาไปพัดน้องนกหันไปเอาโทรมาเองทงอยู่เฮือนนั้นทงเงินน่ะ
ทุ่งเงินน่ะอยู่เฮือนเออ
เออ บัดนี้จะโอนบัญชีมันทำจะโอนบัญชีมันว่าบ่มีคันบ่มีแล้ว บ่ให้ไปแต่แต่ว่าไปเป็นยังไงจะกลับมาบ่ให้ไปปอหายแต่ว่าสามคนเฮาภาษาอังกฤษเก็บเงินอยู่หันได้เจ็ดสิบพันเอาให้ก่อนก็บ่เอา
อ่ะสักก็ได้
แสนหนึ่งอันละแสน
เอ อ
จำเป็นพอดีเอาอันนา ลงไปเอาเงินนำอันนะ จูหัวหน้า เอาให้สองแสนจังมิดบ้า คือหายได้ไหม
ไปไปมาเดี๋ยวก็ไปศึกษาอบรมซำนี่เอิ้นไปบุญนำได้ <laughs> มื้อนั้นนะ
อืม มันกินยามาหลายมัน อืม กินยามา
เออ สมพอมันแท้วุ่นวาย
อืมกินยามา น้องบุญนำก็ได้ พูดอยู่
เขาเอิ้นไปเหมือน
อื่นไปยังจะไปบันทึกโอ้
อืมให้ไปบันทึกอ๋อ
มันจะตีเองหายเองเองยังได้พูดย้อน เอาน้องคอว่าเอออนุญาตถ่ายคลิปถ่ายรถถ่ายรถนะมันก็ถ่ายโอ้
เออ
ตอนนั้นมันก็ถ่ายเลยเออ น้องก็ถ่ายเลย
คลิปเรื่องประเด็นที่บุญนำอีกเขาทางซอยนะเป็นข่าวดัง
เอ๊ะบอลเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้อันน่ะ
ทางเป็นหนึ่งแสนกีบ
กายอันน่ะบอล ปั๊มน้ำมันไปเนาะมันมีอันเขาเอามาหินทมเดี๋ยวนี้ตะกี้มันอวยเนาะเดี๋ยวนี้มันงามแล้วเด้เห็นบ่
โอ้
เออยันแล้ว
โหแล้ว ว่าจังสิบ่ฮู้นะไกลเพิ่นไกลมา
เดี๋ยวนี้ป้าก็เฮ็ดมาคักๆเลย
เออ
ตะกี้มันเป็นลูกเป็นร่องมันเลิกเนาะ
อืม กระตึกโอ้ทักแม่นขี้ดินอยู่อ่ะ
อืม เอ้ยมื่นไหนมันฝนตกขึ้นไปนู่น
เดี๋ยวนี้เขาโทรมาหมดเนี่ยแต่ว่าเขาเอาขี้ดินตาบ
นั่นน่ะ
อ่าขี้มาเด้อๆๆเออเดี๋ยวนี้ยังแค่แค่ผลสะอาดบ่ปานน้ำมันหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เออ
ผลสะอาดบ่อันนั้น
เอ้ยปั๊มน้ำมันนั่นป้า
เลิกไกลแล้วนะ
ยัน มันอันรถกับข้าคันเลยเขาลุกแต่น้ำปุยมารถคา
อืม
รถคานสองคัน ได้ไปทางถึง ก็ไปนอนทุนสองคืน นอนสองคืนกัน
ไปนอนปุ้ยนะ
บ่พูดมาเวียน
เออเป็นนายแวดพุ่น ถ้าเขาสัมผัสเอาเนาะ อ้าว เออได้ขึ้นส้มนครอยู่พุ่นเด่นบ่
แม่น
ต้องได้ไปกลับไปสัมภาษณ์ดู
ไปสัมภาษณ์ไปเอาเบอร์
เออ
นอนสองคืน ปานนั้นเฮาเขาเฮ็ดเฮ็ดก้อนให้เด้ มันบ่ได้ฮอดมือเขาเช็ด แต่ไปญาติเวลาก่อนนำเขาโอ้
อืม
กันคือตะกี้เนี่ยเขาบ่เบิ่งเลย แต่ เต็งบ่แม่นปลาซนเขาบ่ได้ฮอด หน้าที่เฮ็ดเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอดมือเฮ็ดเทื่อ
เต็ง เออเต็งเราไปเฮ็ดก่อนเขาโอ้ไปเว้านำเขาในไว้แต่ว่า กันคือเฮาอยู่บ้านปะ
เขาเริ่มเขาเริ่มวันที่สามเขาเริ่มไม่แท้นะ
แม่น
แล้วจะเฮ็ดวันที่ยัง
วันบ่แม่นลืมแล้ว ค่อยมาฮอดนั่น จุบ่ได้เขากำลังจุพลังงานกำลังมาฮอดเขาฮอดมื้อนี้อ่ะตอนแรกค่อยมาฮอดเนาะ
อืม
แต่ไปขอนำเขาไปหาในบ้านเอาเงินให้แสนหนึ่ง เขาจัดให้เลย
อืม เขาเขาอยู่เขาก็พระฝาเขาก็เฮ็ดก่อน
อ่า
ฝาผู้เดียวนี่ลงนะ
แม่น
ผู้เดียวบ่เฮ็ดเลย เคสพระเคสมันเนี่ยเขาแบ่งเป็นเคสพระเคสมาเคสไอแวนกับผู้นึงเคสบ้านนั้นกับผู้นึงไปสิ
มื้ออื่นมื้ออื่นเขาเริ่มเช็ดเนาะ ค่อยละเฮ็ดมื้อนี้เลย
อืม
ขอนำขอนำในบ้านโทรหาเขาเออเฮ็ดให้เราก่อนซะเราอยู่ไกล เราก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลหรอกแต่บ้านเฮานี่แหละ
อืม
ก็ไปเฮ็ด นี่มา อ้อไปอยู่บ้านเฮาแท้ๆไปอยู่บ่เคยเลย นอนก็บ่หลับ
อ๋อเขาลึงอยู่ฟรีแล้วเนาะ
เออ นอนดึกๆบ่หลับได้นั่งจำแจ้งจำแจ้ง
ขึ้นฮอตซาลีตีดอลี่เนาะ
โอ้
ลีขึ้นฮอตบ่ขายเฟือกไปดนนะ
เฮาโทรหาเรา
ไป
โทรหาเราก็ว่าบ่หลับลิ้นโทรศัพท์มือ
เนี่ย
ฟังอันน่ะตู้หมดคืนเลย
เนี่ยนอนอยู่เทิงพี่นอนอยู่ลุ่มพุ่น
โอ้ยนอนอยู่ลุ่ม
แล้วลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นอนเทิงพี่เนาะ
อันนี้กับเอื้อยกับ
บ่
อันนี้นอนทั้ง
อัน
นอนลุ่มได้นอนทั้งแล้ว
เออ
นอนทาปนุ่นนุ่นหมา
ใช่เนี่ย โอ้ย เฮซาลีเอาบ่นูน เอาบ่
ว้าวเอาบ่ว่าบ่เอา
บ่เอาเนาะ เอาแต่เฟืองนี้เนาะ
เอาที่อันเดียว
อันเดียวนี้ <laughs> มักละตีนี่ทึกใจเหรอตีปะเนี่ย ทึกใจเหรอตี
ทึกเจอไอ้
ทึกใจเนาะ คักบ่
คัก
คักเนอะ
คักเขาบ่ด่าบ่หยังเขาบ่ตี
เออเขาบ่ได้บ่ตี เออทึกใจโอเนาะบ่ได้บ่ตีเนาะมีแต่เอาใจนี่เอาใจเก่งบ่
มัน
ผู้ดีไอ้
พอดี
พอดี
พอดี บ่เซาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มีไอ้เฟืองอยู่นำแล้วเด้เนาะ
เพื่อนก็มาอยู่
อืม
อยู่เป็นพระ เลี้ยงลูกเขา
เป็นหยังนะก็เลี้ยงก็นักเอามาอีกลูกโตบ่ใหญ่
บอกกันมันผู้หญิงเลี้ยงเลยนี่ คันกิน
อ๋อบ่ว่าซั่นแหละเขาเอิ้นว่า
คันผู้ชายแต่เบื่อ
ผู้หยังก็ต้องเลี้ยงปะไว้หั่นน่ะให้ผู้นำนี่ มันเป็นลูกสาวลีเด้คิดแนวนั้นโอ้บ่คิดแต่ห้าพ่อมันแหละ มันเสื้อสายคนพี่แล้วเด้ไปเพิ่นนั้นก็ จะดำเกินไป
เรื่องเห็ด เผาลูกตองเหลือง
อืม
หลายเต็มบ้าน <laughs> จ่ายเลยกันนี่มันทั่วหมด บอกคันมีครอบเขามีครอบมีครัวเต็มแท้เลยหนู คันว่าอิติกามีเมียจุเขาบักนุ่นบักคูนบักอันนี้มีลูกมีเมียเนี่ยโอ้บนหนึ่งเนี่ยอยู่พ้นนี่เต็มเบิดเลยบ้าน
เออ
เป็นพลเมืองอยู่นี่แหละ
เขาก็ไปมาๆนี่โอ้มันยากอ่ะ ผู้คู่ครองกันกับบ่มีอีกไปสะไปซาย
ไอ้ที่ผัดบ่เอาคนอวยอยากเอาคนงาม คนอื่นตอบไม่ได้แหละเออเนาะเฮานี่ตอบก็ยังไม่ได้
แสดงว่าอยู่ค่ายคนอ้วนอยู่นั่นเนาะ
เออมันละ ตอนยำเดือตาเสียกเลยตาตะยาเขา มา ผมงอก
<laughs> ผมงอกเนี่ย
เออมันละผมงอกมา อวย บ่ให้แท้ๆแหละ โอ้ยอม
เลือกกว่านั้นน่ะ
ยก ยกเว้นแต่กินเบียร์บ่คันมันเมานิดนึงจับคาเนี่ยได้อยู่ ไปต่อนี่เศร้าเลยไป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  ยอมเลย โอ้ยยอมแนวขนาด
มันสำคัญตัวขนาดนั้นเนาะ
แม่นล่ะ โอ้หลักมันนะ
อืม
ตอบได้เลย ถามจุ จุบมันบ้าไปจุ บ้า แม่น เมื่อคืนมันว่านอนแม่น เปียกเปียกฮี
โอ้หนักเนาะ
โทรติดก็ลาวนะไอ้ติดโทรติดก็
เอาแสดงว่าอยู่หม้อนี้
อืออยู่บ้านนี่อยู่หันน่ะ
แล้วเขาอยู่ถึงนี่บ่
เนาะ
อยู่
เนาะเพิ่น
เมื่อเช้านี้น้องโทรติดบ่เมื่อวานนี้โทรติดเนาะ
ติดเหมือน
แล้วฮับบ่
ฮับว่าเบิ่งหาไปเอาโทรศัพท์ก่อน
อืม
โทรศัพท์ โทรคันว่าเจ้ามาคือมันมา
นี่ขอลาไปเท่านี้สบายดี